อ่ะดูซิถ้าแต่งแล้วไปรอดไหม
ค่ะ
มันขึ้นไพ่เอาตรงๆนะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นไพ่10ข้าวหลามตัด10โพดำแล้วก็8ข้าวหลามตัด แต่งแล้วเอาตรงๆนะคะต้องพูดตรงๆเลยแต่งแล้วเนี่ยจะต้องแยกกันอยู่เพราะ8นะคะ8ข้าวหลามตัดหมายถึงหน้าที่การงานหรือที่อยู่อาศัย10 1คู่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะมีปัญหาแน่นอนค่ะลูกเมื่อต้องอยู่ห่างไกลกัน
อ๋อ
นะคะลูก
ค่ะ
ไพ่มันขึ้นว่าจะต้องอยู่ห่างไกลกันนะลูก นี่แหละค่ะคือปัญหา
อ๋อ
หนูรับได้ไหมล่ะถ้าอยู่ต้องอยู่ห่างกันอะเพราะมันไพ่การเปลี่ยนแปลงมันขึ้นเด่นชัดเลยอะลูก
ค่ะ
หนูรับได้ไหมคะ
มีสิทธิ์เลือกไหมอะคะ
ก็นั่นไงแล้วทำไมหนูถึงรีบแต่งอาจารย์เลยงงกับหนูไง แสดงว่าหนูรู้แสดงว่าหนูรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมนั่นน่ะไพ่ก็ออกมาตรงนะตรงตามพื้นดวงแล้วก็ตรงกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องที่หนูรู้อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นี่แหละถ้าหนูยอมรับตรงจุดนี้ได้อะก็ไม่มีปัญหานะลูก
อ๋อ
แต่ว่า 50-50นะตัวหนูเองอะ50-50อยู่นะ
ใช่ค่ะ
ไพ่เนี่ยตัวหนูขึ้นแหม่มดอกจิก8โพแดง50-50ชั่งใจอยู่เนี่ย
เอาแล้ว
You know I've been down so lately, no more tell, yeah. All this pain.